สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ กับ clpcar รถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้าสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะคะ รถนะคะของเราส่งทั่วประเทศค่ะ สวยจริง ตรงปกไม่จกตา service ทั่วไทยค่ะ รถไฟฟ้าของเรานะคะ วันนี้ต้นอ้อจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าเหมาะกับใคร รถไฟฟ้าของเรานะคะ อย่างสโลแกนเลยว่าเหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญคือเหมาะกับโรงแรม รีสอร์ท สถานศึกษา โรงพยาบาล หรือในสวนในไร่ที่ต้องการใช้ในการทำงานนะคะ รถของเรา clpcar รถไฟฟ้านะคะ รถของเราคันใหญ่ค่ะ มอเตอร์ใหญ่ขึ้นเนินได้ แล้วก็นั่งสบาย เข่าไม่ติด หัวไม่ชนนะคะ อย่างคันนี้นะคะ รุ่นนี้ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที รุ่นยอดฮิตอีกแล้วค่ะ เป็นรุ่นที่เราขายเยอะมากนะคะ ทั่วประเทศเลย กลุ่มลูกค้าวันนี้นะคะก็จะเป็นรีสอร์ทค่ะ ชื่อ Emory Resort นะคะ อยู่ที่ลพบุรีค่ะ ลูกค้าเป็นแฟนช่อง YouTube ของเรานะคะ บอกว่าเนี่ยต้นอ้อ ผมอะทำรีสอร์ทนะ อยากจะเอาไปรับส่งลูกค้านะคะ ข้อดีคือสามารถขับในพื้นที่แคบได้ด้วย ในพื้นที่บนเนินนะคะ ส่งลูกค้าได้ ใช้งานแทนรถกอล์ฟได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก แล้วก็ราคาถือว่าราคาแบบน่ารักอะย่อมเยาเนาะ แล้วก็ของเราเนี่ยบริการ service ถึงที่เลย อย่างที่บอกรุ่นนี้นะคะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที ทำสติกเกอร์ให้ไม่คิดค่าบริการนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะก็ต้องมาคุยกันเนาะว่าอยากได้แบบไหนนะคะ รุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกว่าข้างหน้าหนึ่งที่นั่ง คนขับนะคะ การขับก็เป็นแบบแฮนด์เนาะแฮนด์บิดซึ่งง่าย การขับแบบแฮนด์บิดเนี่ยคนถามว่าขับยากไหม ไม่ยาก คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ขับรถยนต์ไม่เป็น ขับได้หมดนะคะ ข้างหลังนั่งได้สองที่นั่ง ปรับเป็นกระบะได้ ซึ่งมันดีมากๆกับโรงแรมรีสอร์ท เพราะอะไร เพราะบางทีเขาไว้บรรทุกพวกผ้าขนหนูหรือว่าพวกของต่างๆอ่ะที่เอาไว้ใช้ในรีสอร์ทอ่ะก็ปรับเป็นกระบะได้ด้วยเนาะ สามารถที่จะตอบโจทย์สารพัดได้เลยนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็คือนั่งได้นะคะสองที่นั่งนะคะอ่ารุ่นนี้ชาร์จไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ กระจกแท้นะคะ อ่า รุ่นนี้อย่างที่บอกเนาะว่า ทุกอย่าง ทันสมัยหมด มีวิทยุ เอ็ม พี สาม ล้อยางเป็นยางเติมลมค่ะ เป็นยางเติมลมเหมือนยางรถยนต์ไม่มียางในนะคะ เห็นไหมว่ารุ่นนี้เป็นแม็กสปอร์ตสวยมากนะคะ ตัวรถนะคะจากข้างหน้าไปท้ายสุด ยาวสองเมตรสี่สิบ ยาวมากนะ และวัดจากตัวรถเนาะก็คือ กระจกซ้ายไปขวาก็คือหนึ่งเมตรสิบห้าเซนแต่ถ้าเป็นตัวรถจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ ยังไงนะคะ หากใครสนใจ CLP Car รถไฟฟ้าเรามีรถหลายรุ่นเนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นขายดี แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ รุ่นนี้รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที ราคา เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท บริการส่งถึงที่ ราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะ service ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ต้นอ้อขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ